โอเค สวัสดีนะจ๊ะมันพบกันอีกแล้วก็อยู่เกม อ่ะ <laughs> อิเคเม็งเซ็นโกคุ ลิขิตรักข้ามเวลา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแบบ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  อะไรเนี่ยไม่ได้เล่นตั้งนานไม่ได้พูดตั้งนาน โอ้โห ลืมแล้ว โอ้ my god โอเคแบบเพิ่งรู้นะว่าเลือกคนนี้ได้แล้ว โอ้ย ที่จริงอยากเลือก เอ่อ ซาสึเกะมากเลยนะ แต่ว่าเขายังไม่มา <laughs> ตัวใหม่ตัวใหม่ ตอนนี้มีทั้งหมด อ่า เจ้าชายทั้ง อ่า แป๊บนึง อ่า <laughs> เรามาเรื่องของเราดีกว่า เดี๋ยวแปมจะเล่นบท ให้ดูนะ เนื้อเรื่องเนื้อเรื่อง แต่ว่าอาจจะไม่นานเนาะ อุเอสุงิเคนชิน เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูนะ เนื้อเรื่องของเขาจะเป็นไง เราไปรับชมกันเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้แบมสร้างบัญชีใหม่นะ อ่ะ สร้าง อีเมลใหม่ อ่ะฮะ มันก็จะไม่มีเพื่อนเนาะ <laughs> อย่างเงี้ย ถ้า โอ้โห แบมส่งขอคำขอเป็นเพื่อนตั้งหลายคนแล้ว เขายังไม่รับเลยใช่ไหม น่าจะเป็นเพราะเรายังศูนย์อยู่ <laughs> อ่า โอเค ก็มีกิจกรรมมาเนาะ โอเค งั้นก็อ่านในเรื่องเลยค่ะ งั้นเริ่มอ่านตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ <coughs> ทนอยู่ไปอีกสามเดือน แล้วรีบกลับยุคของเราดีกว่า ฉันตัดสินใจอาศัยอยู่ที่ปราสาทอาสจิ จนกว่าจนอะ <laughs> จนกว่า จะถึงวันเดินทางข้ามเวลาอีกครั้ง ถ้าแบมพูดผิดก็ขอประทานโทษเลยนะ ที่บอกว่า อิเคเม็งเซ็นโกคุลิขิตรักข้ามเวลาเนี่ย ไม่รู้จำได้หรือเปล่า <laughs> ใช่หรือเปล่า โอเค เอาคำคำคำ ฝากตัวด้วยนะคะทุกคน แล้วใครบางคนก็ยื่นมือเข้ามาเฉยคางของฉันขึ้น เขาจะดูแลเจ้าอย่างดีเลย ยูยูโกะจัง <laughs> ถึงจะบอกว่าดูแลอย่างดีก็เถอะค่ะ ถ้ามีเสียงอะไรเข้าก็ขอประทานโทษด้วยนะ อืม เวลาแบบนี้ควรเราควร โต้ตอบยังไงดี ฉันเงยเบะเบะเบะ เจ้านี่มันน่าแกล้ง ดีนะ หากเจ้าเปลี่ยนใจ จากนี้ไปข้าจะคอยดูแลเจ้าเอง นี่เป็นมุกของพวกขุนพลเหรอ ไม่รู้จะขำตรงไหนเลย ท่านโนบุนางะไปยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิง น่า น่าสงสัยแบบนี้ มันอันตรายนะครับ คุณฮิเดโยชิจ้องฉันด้วยสีหน้าดุดื้อดุดัน <laughs> อันตรายเหรอคะ เราก็แค่คนธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นเอง พวกคนที่ถือดาบ แกว่งแกว่งไปมาแบบนี้ต่างหากที่น่ากลัว ต้องทำยังไงถึงจะยอมเข้าใจนะ โอ๊ะ ขมวดคิ้วใหญ่เลย <laughs> กำลังคิด เรื่องอะไร เอ๊ะ คิดเรื่องยุ่งยากอยู่สินะ หน้าแบบนั้นน่ะ ข้าว่าคงไม่ได้คิดเรื่องอะไรอยู่หรอก ข้าเข้าใจความรู้สึกของท่านโนบุนางะเลยล่ะ ก็เล่นเปลี่ยนหน้า เปลี่ยนสีหน้าเป็น ไปมาแบบนี้ อะไรแบบช่วยอ่านแบบช้าๆหน่อยได้ไหม <laughs> เป็นใครก็ต้องอยากแกล้งอยู่แล้ว นี่ฉันจริงจังอยู่นะ <laughs> เมื่อมิซึนาริคุง เห็นฉันทำหน้าโมโห เขาจึงยิ้มออกมาอย่างไร้เดียงสา อุ้ยอยากเลือกคนเนี้ย <laughs> โอ้ย ท่านยูโกะจัง นี่มีหลายอารมณ์ดี นะครับ หลายอารมณ์หรือ แค่หัวทึบ จนเก็บซ่อนอารมณ์ไม่ได้มากกว่า ข้าว่าตรงไม่ตรงมาดีออก โอ้ย โอ้ย ไม่ขออ่านนะ ขออ่านแบบนี้ดีกว่า ฮิเดโยชิ เจ้าคิดว่าผู้หญิงที่เปลี่ยนสีหน้าไปมาแบบนี้ จะเป็นนักฆ่าหรือได้หรือ คือว่าเรื่องนั้น คุณ ฮิเดโยชิพูดไม่ออก ได้แต่เกรงสีหน้า แต่เราก็ไม่ควรประมาท คนนี้ใช่หรือเปล่าที่ทรยศ ไม่ใช่หรอมั้ง อ่า มันแค่กับ <laughs> มันแค่ เออซึ่งเลยค่ะ อืม แบมก็จำไม่ได้นะ เพราะว่าแบมก็ไม่ได้เล่นหลายวันแล้ว ช่วงนี้แบมเป็นอะไรไม่รู้เบื่อเกมจีบหนุ่ม <laughs> หรือว่าเพราะว่าเกมจีบหนุ่มภาษาไทยยังไม่มาเยอะไง แบมก็เลยไม่สน แต่ถ้าเกิดเล่นไปเล่นมาแล้วอะแบบ ยากมาก แบมก็ไม่อยากจะเล่นต่อไป โอ้ นั่นแหละฮะ โอเคขอข้ามนะ เรื่องนี้มิซึฮิเดะ มิซึฮิเดะ กำลังตรวจสอบหาตัวคนร้ายอยู่ อีกไม่นานก็คงรู้ว่าเป็นใคร ขอข้ามนะคะ มิซึฮิเดะ ตรวจสอบให้ดีล่ะ ว่าคนนี้ เฮ้ย คนนี้มั้ง หน้าตาตัวโกงมาก โอ้ย อันนี้ก็เดาไปทั่ว วางใจได้เลยอะ จะว่าไป พูดถึงศัตรูข้าได้ยินข่าวลือแปลกๆมา ดูเหมือนว่าเทพสงครามจะยังมีชีวิตอยู่นะ อ่า คอยรับนะคะ อืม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 ต่อไปเก้าเก้า ถือพูดแบบ เทพสงครามนะหรือ คุณมิซึฮิเดะ พูดด้วยน้ำเสียง อีแบบ นะ เทพสงคราม พูดเรื่องอะไรกัน เป็นอีกนามหนึ่งของ อุเอสุงิเคนชิน อดีตเจ้าเมืองเอจิโกะนะครับ เขียนด้วย อักษรเทพเจ้าและการทำสงครามครับ นี่มันพูดอะไร หรือจะเรียกอีกนามหนึ่งว่ามังกรแห่ง เอจิโกะ ก็ได้ครับ มิสึ <laughs> มิสึนาริคุง อธิบายให้ฟัง เมื่อเห็นฉันเอียงคอสงสัย ขอบคุณจ้ะ อะ เอ๊ะ อุเอสุงิเคนชิน นี่หรือ <laughs> อุ้ย อุ้ย อย่าพูดสิ ท่านเคนชิน ท่าน ชินเกน ขอโทษที่ให้รอ ครับ ดูเหมือนบลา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  ขอบใจมาก ซาสึเกะ ดูท่า ดูท่าว่าโนบุนางะจะรอดตายมาได้สินะ แบมขอข้ามนะ จะได้ไปเร็วๆหน่อย โอ้ยอยากให้จบ <laughs> ไม่จะไม่เป็นไรเอา แบบลืมอ่ะโห กดข้ามจนชินแล้วดูสิ มิสึนาริคุง มองฉันด้วย สีหน้ารู้สึกผิดจึง ฉันจึงเรียบสายหน้าปฏิเสธ บลาบลาบลา เป็นชื่อที่น่าเกรงขามมากๆเลยนะ เขาแข็งแกร่งนะใช่ครับ เขาเป็นอิสระ อีแหละอืมแบม อิสระยะ อีช่างเถอะอ่านไม่ออก ขอข้ามนะ อ่ะ แต่ได้ยินว่าเขาเสียชีวิตจากการต่อสู้กับเมืองอื่นไปแล้ว เอ๊ะ แล้วแพมก็ไม่อ่านให้ดีๆดูดิ งั้นก็เอตามแบมไปแล้วกัน <laughs> แต่เขาทำไปเพื่ออะไร เมื่อกี้แบมเห็นอยู่นะ ว่าแกล้งตายอะไรสักอย่าง ถ้าเจ้าคนบ้าการสู้รบนั้น ยังไม่ตายจริงๆ แล้วก็งั้นก็น่าสนุกสิ น่าสนุกบ้าบออะไร มิเด มิซึฮิเดะ เรื่องใหญ่ขนาดนี้ทำไมถึงเพิ่งมาจะมาแจ้ง งั้นการอ่านเองไปนะคะ พอได้แล้วฮิเดโยชิ กับ เมื่อไหร่จะตัดเป็นตอน <coughs> อยากเจอเคนชินแล้วอ่ะ เราจะได้เตรียมยอมรับ โอเค โอเค ขอข้ามนะ งั้นแบมขอตัดไปที่เจอ เจอ เราจะรู้เรื่องไหมเนี่ยฮัลโหล <laughs> อะไร อืม หัวใจขึ้นมาทำไม แป๊บนึงนะคะ รับทราบครับ ส่วนยูโกะจัง ข้าหมดธุระกับเจ้าแล้ว หลังจากนี้เจ้าไปทำอะไรก็ทำไปเถอะ ไปทำไป ไปเถอะ Oh my god ถ้าไม่รังเกียจให้ข้าพาชมเมืองรอบปราสาทไหมครับ เอ้เด้ เดี๋ยวค่อยรับได้ไหมอ่ะ โอเค เอ๊ะ จริงเหรอ ครับ ขอบคุณมากนะ มิซึนาริคุง โอ้ย เทพบุตรของฉัน โอ้ยล้อเล่น ไม่เป็นไรครับ เรื่องเล็กน้อย ฉันแพ้ทางคนดีค่ะ <laughs> โอ้ยตาย อืม อันนี้ก็พูดไป ว้าว คึกคักดีจัง นะ ครับ <laughs> เมืองอสุจิจึงเตรียมไปด้วยสินค้าชั้นดีจากทั่วประเทศ แบมขอข้ามนะ โอ้ ท่านมิสนารินี่นะ นี่นะ พวกคนหยุดเดินเมื่อได้ยินเสียงเรียกจากร้านขายข้าวสารร้านใหญ่ กลับผมเพิ่งส่งคนรับใช้ไปที่เรือนของท่านเดี๋ยวนี้เอง สวัสดีครับ มีเรื่องอะไรเหรอครับ กลับผมได้ยินมาจากเพื่อนๆพ่อค้าว่ากองทัพเออุเอซึงิ แห่งเอจิโกะ มาสั่งซื้อข้าวสารไปจำนวนมาก พอได้ยินแบบนี้แบบนั้น กระผมเลยคิดว่าท่าน คงอยากจะฟังข่าว นั่นสิครับ อืม ข้าอยากฟังรายละเอียดสักหน่อย แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้ ทำหน้าหมองแล้ว เดี๋ยวมองมาทางฉัน ไม่ต้องคิดมากเรื่องฉันหรอกนะ คุยกันตามสบายเลย โอ้ยทำไมน่ารักจัง โอ้ย เดี๋ยวแบม คงเป็นเรื่องใหญ่สินะ เห็นพูดถึงกองทัพ ด้วย จะดีเหรอครับ ค่ะ ขอบคุณที่พามาถึงที่ ถึงที่นี่นะคะ ขอโทษด้วยครับ แล้วข้าจะแก้ตัวให้คราวหน้า ถ้าอยากได้อะไรจากเมือง รอบปราสาท ใช้เงินนี่ได้เลยนะครับ หวังว่าฉันจะได้เจอนะ <laughs> เอ๊ะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ไม่เป็นไรหรอก ฉันใช้ไปแล้ว ฉันก็ไม่มี เงินจะคืนอยู่ดี ไม่ต้องคืนหรอกครับ ท่านยูโกะจัง เป็นผู้ดูแลของกองทัพเอโดะ เอ๊ะ เอดะ อีหยังวะคอย <laughs> ขอโทษครับ โอ้ย ตายแล้ว <laughs> โอดะ การรู้จักเมืองนี้ ไว้ ไอ้คำว่าเอโดะเนี่ย คำว่าเอโดะเนี่ย เป็นเอามาจากไหนเนาะ คอยเอามาจากไสเนาะ ถึง ถือเป็นแบบแบบนั้น พูดที่ไรมันเนาะจะเป็นไข้ ขอบคุณนะ งั้นฉันขอใช้สักหน่อยแล้วกัน ไม่ต้องเกรงใจนะครับ เชิญสนุกให้เต็มที่เลย แต่ โอเค แบมเข้าใจ เข้าใจแล้ว มิซึนาริคุง เรื่องงานก็สู้ๆนะ ฉันโบกมือมาให้โบกมือลา มิซึนาริคุง ที่กำลังส่ง โอ้ยเนาะ ส่งยิ้มให้ แล้วจึงเดิน อืม อ่ะ กินหอม โอเค เชิญครับ นั่งโต๊ะที่ว่างอยู่ได้เลย ขอบคุณค่ะ ฉันนั่งลง แหงนมองป้ายแนะนำอาหารที่แปะอยู่บน ว้าว น่ากินทุกอย่างเลย ขณะกำลังมองป้ายไปด้วยความลังเล ก็ได้เจอ ไม่นะมั้ง ให้ตายสิ ร้านนี้ห่วยแตกเป็นบ้า เอาไม่ใช่เหรอ ฉันเดาผิด เกิดอะไรขึ้น จู่ๆก็มีเสียงเอะอะดังขึ้น ฉันตกใจจึงรีบหันไปมอง อาหารของลุงรสชาติไม่ได้เรื่องแบบนี้ ไม่ต้องจ่ายเงินก็ได้มั้ง แบบนั้นก็แย่สิครับคุณลูกค้า ลูกค้าชายท่าทางเสเพลสองคนไปล้อมเจ้าของร้านที่เป็นชายชายสูงอายุวัย ทำยังไงดี หนวกหู ชายคนหนึ่งสะบัดตัวหนีแล้วผลักเจ้าของร้านล้มลงบนพื้น โอ๊ย แย่แล้ว เป็นอะไรหรือเปล่าคะ ฉันเห็นเจ้าของร้านเอามือจับเอวจึงวิ่งเข้าไป ไม่ไม่เป็นไรขอบใจนะ นี่สาวน้อยอย่ายุ่งไม่เข้าเรื่อง ทำลายทำร้ายร่างกายคนแก่แบบนี้ไม่ดีนะคะ ว่าไงนะ เป็นผู้หญิงอย่าแสดีกว่า อุ้ย น่าน่าน่ากลัวจัง โอเค เดี๋ยวพอดูดีๆแล้ว นางนี่ก็สวยไม่เบานะ อืม ก็ไม่เลวแฮะ รู้สึกไม่ดีเลย พวกเขาจ้องฉันราวกับจะประเมินราคา ทำเอาฉันขนลุกไปหมด ข้ากำลังอยากกอดสาวๆอยู่พอดี มานี่สิ ข้าจะกอดให้หนำใจเลย ให้เดานะ ถ้าเกิดแบบนี้สถานการณ์แบบนี้ เคนชินต้องมาช่วยละ ใช่ไหม <laughs> อันนี้แบบแค่เดาเฉยๆนะ ต่อไป อย่าอย่านะ ปล่อยฉันไป <laughs> อย่านะปล่อย เขาคว้าแขนคว้าแขนฉันไว้ แล้วทำท่าจะลากออกไปแต่ในตอนนั้นเอง พอได้แล้ว ฮะ ใครบางคน นั่นแหละ โอ๊ยตายถูกเลยโอ๊ยเคนชิน นี่นี่ก็ไป เสียงน่ารำคาญของพวกเจ้าทำให้สุราของข้าพลอยหมดอร่อยไปด้วย คนคนนี้ ฉันตกใจเมื่อได้เห็นคนคุ้นหน้าคุ้นตาแล้ว ความกลัวที่มีก็หายไป เอ๊ะ <laughs> อันนี้ อะไรขนาดนั้น <laughs> อุเอสุงิเคนชิน เอาแย่หมา ฮะ ไม่นะ ไม่จริงนะ ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ อะ อะไร แล้วแกเป็นใครกัน ข้าไม่จำเป็นต้องบอกชื่อเรื่อง ชื่อเสียงเรื่องนาม เรื่องนามกับโรนินเสเพลอย่างพวกเจ้ารีบไปซะ หรือพวกแกจะชดใช้ด้วยชีวิตจากการที่ทำให้ร้านสกปรกดีล่ะ อ่า อีกหนึ่งเรื่องเนาะ แบมจะเอาแต่ทีละห้าห้าห้า เพราะว่า นั่นแหละ <laughs> แล้วค่อยมาพรุ่งนี้เนาะ แบมก็อาจจะเล่นเป็นเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องเนาะ อืม หรือพวกแกอันนั้นเนี่ย <laughs> แบมอาจจะทำเป็นตอนมั้ง เพราะว่าเกมนี้แบมก็ไม่ค่อยเล่น ถ้าเกิดแบมจะเล่นก็จะอัดแต่คลิปเนาะ โอเค ปะบ้าเอ้ย ไปกันเถอะ รอเดี๋ยว ว้า ชายคนที่กำลังจะเดินไป ถูกดาบขวางไว้จึงร้องเสียงหลง อะไรอีก พวกแกยังไม่ได้จ่ายเงินไม่ใช่หรือ ไม่ใช่เหรอ คิดจะกินแล้วหนีหรือไง ฮะ ยังไม่ได้จ่ายจริงๆด้วย รู้ รู้แล้วนะ เก็บดาบไปก่อนเถอะ พอใจหรือยัง นี่เจ้าละเมออยู่หรือไง เงินแค่นี้น่ะ ไม่พอค่ารักษาพยาบาล เจ้าของร้านด้วย ของ <coughs> เจ้าของร้านด้วยซ้ำ หา ก็แค่ผลักนิดๆหน่อยๆเอง หรอ งั้นหรือ งั้นก็ให้ข้าฟันเจ้านิดๆหน่อยๆ <laughs> บ้าง บ้างสิ แบบนี้จะได้หายกัน โอ้ยชอบจังเลย ผู้ชายยินชาย เอ๊ะ อุเอสุงิ เคนชินยิ้มเล็กน้อยขณะอ้างเหตุผลสุดโต่งของเขา ใบหน้าที่งดงามแต่ก็ดูดุดันอยู่ใน <coughs> ทีเพราะดวงตาที่ เอ๊ะ เดี๋ยว ดวงตาสีอ่อนที่จังเถอะ ดูท่าจะพูดจริงซะด้วย จ่ายก็ได้ แค่จ่ายก็พอใช่ไหม ชายคนนั้นหมดทางสู้จึงล้วงเหรียญแล้วโยนออกมาเพิ่ม ดีมาก พวกเจ้าไปได้แล้ว แล้วอย่าโผล่หน้ามาที่ร้านนี้อีก บ้าเอ้ย อืม ไอ้พวกไม่ได้เรื่อง เราต้องขอบคุณเขา แต่ว่า เออ คือ <laughs> เจ้าของร้านคิดเงินด้วย แง่เย็นชา <laughs> เก็บดาบด้วย อืม เอ๊ะ นี่เราโดนเมินเหรอ คงไม่ใช่ว่าไม่ได้ยินเสียงเราหรอกนะ ใช่ไหม ออกใช่ไหม ไม่เป็นไรครับ ตอบแทนที่ช่วย ท่านช่วยข้าเอาไว้ ข้าไม่ได้ทำเพื่อหวังผลข้าแค่เผลอไปหน่อย นี่ค่าสุรารับไว้เถอะ รับไว้เถอะ ขอบคุณมากครับ งั้นข้าไปละ อะ เรายังไม่ได้ขอบคุณเขาเลย ฉันรีบวิ่ง <laughs> ฉันรีบวิ่งไล่ตามแผ่นหลังที่กำลังเดินจากไปอย่างรวดเร็ว เดินเร็วจังเลย รอ รอก่อนค่ะ ฉันส่งเสียงเรียกเขาจึงหันหน้ามาในที่สุด เจ้า มีธุระอะไรหรือ เขาก้มมองฉันด้วยสีหน้าหงุดหงิดแล้วทำท่าจะเดินจากไป เราเคยเจอกันในคืนเหตุเกิดเหตุที่ฮันโนจิ แต่ดูเหมือนเราเขาจะจำเราไม่ได้นะ ไม่ได้มีธุระอะไรหรอกค่ะ ฉันแค่อยากมาขอบคุณ เมื่อกี้ขอบคุณที่ช่วยไว้นะคะ ข้าก็แค่บอกไอ้ข้าแค่ ข้าก็บอกเจ้าของร้านไปแล้วนี่ ว่าข้าแค่เผลอไป และข้าก็ไม่มีความจำเป็นอะไรต้องช่วยผู้ <laughs> ผู้หญิงที่กล้าทะเลาะกับโรนินเสเพพวกนั้นอยู่แล้วด้วย คือฉันเห็นท่าไม่ดีก็เลยเผลอ สรุปคือไม่ได้ใช้หัวคิดเลย ทำให้ต้องเจอกับเรื่องอันตรายเข้า ทำตัวเองแท้ๆ ขอโทษค่ะ <laughs> อืม เดี๋ยวก่อน ขอข้าดูหน้าเจ้าชัดๆสิ เอ๊ะ ปลายนิ้วยาวเชยคางของฉันขึ้น โอ๊ย แล้ว โอ๊ย นึกภาพเลยค่ะ <laughs> แล้วเขาก็ค่อยๆ <coughs> ยืน ยื่นหน้าเข้ามาใกล้ๆ อะ ตาสองเขาสีไม่เหมือนกัน จริงด้วย อืม ใช่จริงๆด้วย เจ้าคือคน เอ๊ะ เจ้าคือผู้หญิงที่อยู่ในป่าใกล้กับฮอนโนจิเมื่อคืนนั้น เห็นซาสึเกะบอกว่าพาเจ้าไปส่งในเมืองแล้วนี่ แล้วทำไมถึงมาอยู่ที่อาซึจิได้ล่ะ เขาจำได้ว่า เอ่อ เรื่องมันยาวนะคะ ไหนลองเล่ามาให้ข้าฟังสิ อุ๊ย อยากได้ต่อ หืม เกิดความรัก จ้ะ ขอรับรางวัลก่อนนะ อุ๊ย ตาสุดท้ายพอดีเลย <laughs> แป๊บนึงนะ โอเค งั้นก็ขอตัวบ๊ายบายก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่ เดี๋ยวแบมจะมาอัดอีกเนาะ ถ้าเกิดแบมลองฝึกความรักเสร็จ <laughs> ไม่รู้มันจะผ่านหรือเปล่า ไหนดูสิ แป๊บนึงนะ ไปคัดแก้วก่อน ยำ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 โอ้ยนอ คือฉากค่ะแท้โอ้ ตังเปะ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  อืม โอเค ทำไมยาวจัง อ่ะ เอาเข้าไปอ่ะ <laughs> โอ้ย ยำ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  โอเค ยังไม่ได้ใช่ไหม งั้นก็บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะ โอเค งั้นก็บ๊ายบายฮะ โอเค งั้นก็ขอตัวบ๊ายบายก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ